Asian Flush นะครับก็คือภาวะที่เราดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปแล้วเกิดมีอาการขึ้นมาอันดับแรกคือหน้าแดงนั่นเองนะครับ flushing ก็คือมีอาการแดงหน้าแดงแล้วก็มีใจสั่นมีภาวะคลื่นไส้แล้วก็ปวดศีรษะอย่างรุนแรงทำไมถึงเรียก Asian Flush เพราะว่าในคนเอเชียนะครับมีความผันแปรของยีนสร้าง aldehyde dehydrogenase นะครับทำให้เอนไซม์ตัวนี้น้อยมีเยอะนะครับในคนเอเชียเองเนี่ยพบประมาณ 30-50% เลยเพราะฉะนั้นก็เยอะนะครับคือหมายถึงว่าครึ่งหนึ่งของคนดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยดื่มปุ๊บหน้าแดงปั๊บเลยแต่ว่าการผลิตเอนไซม์ตัวนี้จะมากจะน้อยเนี่ยแตกต่างกันไปเพราะความผันแปรในยีนเนี่ยมันมีหลายตำแหน่งเพราะฉะนั้นบางคนก็ผลิตได้อยู่บางคนก็แค่หน้าแดงๆเฉยๆนะยังดื่มได้อยู่แต่บางคนนี่ผลิตไม่ได้เลยนะก็จะมีอาการรุนแรงมากชนิดที่เรียกว่าดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้เลยนะครับเขาเรียกว่าเป็นภาวะ alcohol intolerance นะฮะก็คือดื่มไปปุ๊บนี่คือมีอาการหนักเลยขนาดดื่มแค่จิบแรกนะฮะก็เกิดอาการหนักรุนแรงถึงขั้นที่จะต้องพาไปโรงพยาบาลเลยความเสี่ยงของผู้ที่มีภาวะ Asian Flush นะครับคือดื่มแอลกอฮอล์แล้วหน้าแดงนะฮะสารพิษเนี่ยจะตกค้างในร่างกายนานเพราะฉะนั้นพบว่าในกลุ่มนี้เนี่ยนะครับมีมะเร็งหลอดอาหารสูงมีมะเร็งกระเพาะอาหารสูงเกิดโรคตับแข็งและมีมะเร็งตับเนี่ยสูงเกิดภาวะแอลกอฮอล์ทำลายสมองได้สูงมากกว่าคนทั่วไปครับวิธีการในการที่จะลดผลข้างเคียงของ Asian Flush หรือคนที่มีภาวะหน้าแดงหลังดื่มแอลกอฮอล์นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยจะต้องเพิ่มการทำงานของเอนไซม์ aldehyde dehydrogenase เพื่อไม่ให้สารอะเซตัลดีไฮด์มันคั่งในร่างกายซึ่งวิธีการเพิ่มการทำงานของ aldehyde dehydrogenase เนี่ยมีหลายวิธีถ้าเป็นในเรื่องของการใช้สารพฤกษเคมีตามธรรมชาติเนี่ยก็มีหลายตัวอย่างเช่นสารสกัดขมิ้นชันที่เรียกว่าเคอร์คูมินก็มีฤทธิ์ในการเพิ่มการทำงานของ aldehyde dehydrogenase สาร EGCG จากชาเขียวสาร resveratrol สาร quercetin แม้กระทั่ง chlorogenic acid จากกาแฟเองก็มีฤทธิ์เหมือนกันที่เรามักจะได้ยินว่าถ้ามีแห้งเยอะๆเนี่ยให้ดื่มกาแฟตอนเช้ากาแฟแก่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสาร chlorogenic acid เองเนี่ยก็ไปกระตุ้นตัวเอนไซม์ตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับนั่นก็คือขั้นตอนแรกในการที่เอาออกเร็วๆนะฮะส่วนในขั้นตอนที่2เนี่ยสารนี้เองนะครับเมื่อมันคั่งแล้วเนี่ยมันส่งผลกระทบไปทำลายส่วนต่างๆของร่างกายผ่านขั้นตอนหนึ่งก็คือขั้นตอนอนุมูลอิสระแล้วก่อให้เกิดการอักเสบการเสียหายในระดับเซลล์ตำแหน่งของ DNA ด้วยนะครับซึ่งตัวการสำคัญเนี่ยก็คือตัวกลูตาไทโอนกลูตาไทโอนเองเนี่ยมันจะไปปกป้องเซลล์เอาไว้ให้ดีๆไปบดบังพิษของอะเซตัลดีไฮด์นะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเราเพิ่มการสร้างสารกลูตาไทโอนเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันก็เลยส่งผลทำให้อาการแห้งอาการอะไรต่างๆที่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นผลกระทบที่เกิดจากตัวอะเซตัลดีไฮด์เพราะฉะนั้น วิธีการหนึ่งก็คือเราเร่งให้อะเซตัลดีไฮด์ออกจากร่างกาย ก็คือใช้พฤกษเคมี วิธีการที่ 2 ก็คือว่าไปป้องกันผลเสียหายของมัน ซึ่งตัวการสำคัญที่สุดเนี่ยมันจะอยู่ในไมโตคอนเดรีย แล้วก็อยู่ในโรงงานผลิตเซลล์ของเซลล์เลยครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือสารกลูตาไทโอนนั่นเอง ซึ่งวิธีเพิ่มสารกลูตาไทโอนก็มีหลายอย่างนะครับ ตั้งแต่การกินกรดอะมิโนกลูตาไทโอนเข้าไปโดยตรงนะฮะ ร่างกายก็จะย่อย พอย่อยเสร็จเนี่ยมันก็เข้าเซลล์ไปประกอบร่างเป็นกลูตาไทโอนใหม่ หรือการใช้ซิสเตอีนนะซึ่งเป็นสารตั้งต้น 1 ใน 3 ตัวของกรดอะมิโนที่ใช้สร้างกลูตาไทโอน ก็จะเพิ่มการสร้างกลูตาไทโอนในเซลล์ได้เช่นกันนะครับ แต่กลูตาไทโอนถ้าเราทานเข้าไปมันก็จะเพิ่มได้เร็วกว่าซิสเตอีน แต่มันจะอยู่ได้สั้นกว่า ถ้าซิสเตอีนเนี่ยเหมือนกับว่ามันค่อยๆก่อร่างเข้าไปเป็นกลูตาไทโอนแบบเรื่อยๆ มันก็จะได้ผลนานกว่า เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ใช้ทั้งคู่ยิ่งดีนะครับ นอกจากนี้แล้วก็มีการใช้พวกสารต้านอนุมูลอิสระตัวอื่นๆนะประกอบเข้าไปเนี่ยก็จะช่วยลดอาการ แต่พวกเนี้ยที่ดีเลยนะก็คือต้องทานก่อนที่จะดื่มแอลกอฮอล์นะครับ เพราะว่าถ้าดื่มไปแล้วเนี่ยเราต้องใช้สารเร่งขับออกเป็นหลัก ถ้าเรากันไว้ก่อนเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหาย แล้วถ้ามันยังตื่นเช้ามาเนี่ยออกไม่หมดนะ เราก็สามารถใช้ซ้ำเข้าไปได้ทั้งพฤกษเคมีด้วย แล้วก็ใช้ทั้งวิตามินแร่ธาตุต่างๆ ตระกูลพวกสังกะสีแมกนีเซียมอะไรพวกนี้เนี่ยก็มีผลนะ เพราะว่ามันเองเนี่ยมันเป็น cofactor ในการให้เอนไซม์ต่างๆครับพิษแอลกอฮอล์เนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ครับ ถ้ามีประโยชน์บ้างก็ฝากกดติดตาม กด save กดแชร์นะครับ